ทำอะไรคะ กินปลาลูก ข้าวผัดกับเจียวนะคะอืมค่ะ เจียวจ้ำเจียวเลยนะคะ อืมจ้ำค่ะ อร่อยไหมคะเจียวที่เผ็ดมากเลยนะคะอืมพริกแต่พริกค่ะ อืม พริกมีแต่พริกเลยนะคะ อร่อยไหมคะ เอาเยอะๆนะคะ เอาเอาข้าวด้วยไหมคะ ข้าวเนี่ยนะคะ ทานสักข้าวนะจ๊ะ อืม อร่อยค่ะเยี่ยมเยี่ยมค่ะ เยี่ยม กินข้าวกับใบเฟิร์นนะคะใบเฟิร์นข้าวปลาเผาค่ะ อืม เสียมนะคะอืม ข้าวใบเฟิร์นค่ะฟ้าก็ร้องฝนก็ตกนะคะ กินข้าวอร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมลูกอืมกินปลากินปลาโชว์คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม คำโตเลยนะคะ อืมจ้ำเจียวค่ะ อืมอร่อยอร่อยใช่ไหมคะ อร่อยค่ะเยี่ยมเยี่ยมค่ะ เยี่ยมบ๊ายบายค่ะจุ๊บบายค่ะบ๊ายบาย โอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะ